สวัสดีทุกคนนะครับผมพบกับช่อง Online Studios เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่กับการ์ตูน Kimetsu no Yaiba และดาบพิฆาตอสูรซีซั่น2ภาคย่านเริงรมย์กันต่อนะครับผมซึ่งคลิปนี้ก็เป็นตอนที่ 10 แล้วนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหาวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา ก็ส่วนเนื้อหาในตอนนี้เป็นไงก็ติดตามชมมาได้เลยครับ หลังจากที่ทันจิโร่ได้เซ็นหนังสือช่วยเอาไว้ทำให้ไม่โดนโจมตีนะครับทันจิโร่ก็ตกลงมากระแทกกับพื้นจนสลบไปและได้พบกับเนสโกะในความฝันซึ่งในความฝันนั้นเนสโกะได้ตอบว่าทันจิโร่ที่เอาแต่ขอโทษอยู่ตลอดเวลาถึงแม้จะเกิดมายากจนและไม่มีชุดกิโมโนสวยๆใส่เธอก็ไม่อยากโทษว่าเป็นความผิดของใครสักคนถึงแม้คุณพ่อจะล้มป่วยลงและจากไปจนทันจิโร่ต้องพยายามเพื่อครอบครัวอย่างเต็มที่แต่ก็ยังไม่ไหวแต่มันก็เป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้เพราะว่าเป็นมนุษย์จึงไม่มีใครทำอะไรได้อย่างใจไปซะทุกอย่างและจะมีความสุขหรือไม่แล้วก็ควรกำหนดด้วยตัวเราเองสิ่งที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้ต่างหากจงมุ่งไปข้างหน้าแล้วพยายามด้วยกันต่อสู้ด้วยกันและเลิกขอโทษสักทีถ้าเป็นทันจิโร่จะต้องเข้าใจความรู้สึกของเธออย่างแน่นอนและทันจิโร่ก็ฟื้นขึ้นมาและพบว่าทุกอย่างนั้นราบเป็นหน้ากองหมดแล้วจากนั้นกิวทาโร่ก็โผล่มาและบอกว่าทันจิโร่นั้นยังไม่ตายอีกเหรอช่างดวงดีชะมัดทั้งๆที่คนอื่นหมดสภาพกันหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นอิโนสุเกะที่โดนแทงหัวใจหรือเซนอิสึที่กำลังทุรนทุรายเพราะโดนเศษซากปรักหักพังทับอยู่หรือโอซุยที่โดนพิษเล่นงานจนหัวใจหยุดเต้นและตายไปแล้วและคนที่อยู่ในกล่องนั่นก็คงเป็นสายเลือดเดียวกันสินะถึงจะกลายเป็นอสูรไปแล้วก็มีสายเลือดใกล้เคียงกันอาจจะเป็นพี่สาวหรือน้องสาวซึ่งทันจิโร่นั้นก็สงสัยว่าทำไมกิวทาโร่ถึงไม่ฆ่าเขาเพราะเขานั้นไม่มีแรงพอที่จะสู้ได้แล้วถึงจะฟันคอไปตอนนี้ก็คงไม่ขาดทันจิโร่จึงบอกกับกิวทาโร่ว่าเนสโกะนั้นเป็นน้องสาวของเขากิวทาโร่จึงหัวเราะเยาะทันจิโร่ที่ไม่มีปัญญาปกป้องน้องสาวตัวเองแต่ถึงยังไงทันจิโร่ก็เป็นมนุษย์ส่วนเนสโกะนั้นเป็นอสูรคงไม่แปลกที่ทันจิโร่จะอ่อนแอกว่าน้องสาวที่เป็นอสูรซึ่งกิวทาโร่ก็บอกว่าทันจิโร่นั้นเป็นคนที่น่าสมเพชเพราะเป็นพี่แท้ๆกลับต้องให้น้องสาวมาปกป้องเขาควรที่จะปกป้องน้องสาวของเขาด้วยมือข้างนี้แล้วก็หักนิ้วของทันจิโร่แล้วก็หัวเราะด้วยความสะใจและถามทันจิโร่ว่ารู้สึกยังไงที่รอดมาอย่างน่าสมเพชเพียงคนเดียวความหวังสุดท้ายอย่างเนสโกะก็ดันใช้พลังจนหมดซะแล้วซึ่งกิวทาโร่ก็ท้าทายให้ทันจิโร่นั้นใช้ร่างกายที่อ่อนแอทรุดโทรมน่าสมเพชตัดคอของเขาให้ดูหน่อยแต่แล้วทันจิโร่ก็ตั้งสติและหยิบดาบกับกล่องเนสโกะและวิ่งหนีไปกิวทาโร่จึงหัวเราะออกมาเพราะคิดว่าทันจิโร่นั้นกลัวตายจนขวัญกระเจิงไปหมดแล้วจากนั้นกิวทาโร่ก็ตามมาเตะทันจิโร่เข้าไปในซากอาคารที่ถูกไฟไหม้ทันจิโร่ก็กระเสือกกระสนหนีออกมากิวทาโร่จึงบอกว่าไม่เคยเจอใครที่น่าสมเพชเท่านี้มาก่อนเมื่อรู้ตัวว่าหนีไม่พ้นทันจิโร่ก็ขว้างปาสิ่งของที่อยู่บริเวณนั้นใส่กิวทาโร่กิวทาโร่จึงเข้ามาเตะทันจิโร่อีกทีหนึ่งและบอกว่าถึงจะน่าสมเพชแต่เขาก็ชื่นชอบสิ่งสกปรกน่าสมเพชเวทนาและแผลโสโครกบนหน้าผากของทันจิโร่นั้นมันก็สวยงามมากเลย จากนั้นกิวทาโร่ก็ชักชวนให้ทันจิโร่นั้นมาเป็นอสูรด้วยกัน ถือซะว่าทำเพื่อน้องสาว และเขาจะยอมไว้ชีวิต เพราะเห็นว่าเป็นพวกเดียวกัน แต่ถ้าเกิดทันจิโร่ไม่ยอมเขาก็จะฆ่าเนสโกะทิ้งซะ เพราะน้องสาวคนอื่นที่ไม่ใช่พวกเดียวกันจะเป็นยังไงก็ช่าง และกิวทาโร่ยังหว่านล้อมทันจิโร่ว่าถ้าเป็นอสูรแล้วจะแข็งแกร่งขึ้นแบบทันตา บอกลาร่างกายอึดอัดเชื่องช้าไปได้เลย ซึ่งทันจิโร่ก็ไม่ได้พูดอะไรได้แต่แหงนหน้าขึ้นฟ้า กิวทาโร่จึงคิดว่าทันจิโร่นะครับแค้นใจในความอ่อนแอของตัวเอง และแหงนหน้ามองฟ้าเพราะความสิ้นหวังเพื่อไม่ให้น้ำตาไหลออกมา แต่ทันจิโร่ก็บอกว่าเขานั้นเตรียมใจมาแล้ว จากนั้นก็เอาหัวโขกใส่กิวทาโร่แบบสุดแรงเกิด ซึ่งผลจากการที่โดนทันจิโร่ใช้หัวโขกนั้นก็ทำให้กิวทาโร่นั้นรู้สึกมึนร่างกายขยับไม่ได้ และเมื่อรู้ตัวอีกทีขาของกิวทาโร่ก็โดนมีดบินของฮินาซึรุปักอยู่ทำให้ร่างกายถูกพิษของดอกฟูจิที่อาบเอาไว้จนร่างกายขยับไม่ได้ ซึ่งทันจิโร่นั้นทำทีเป็นวิ่งหนีเพื่อไปเก็บเอามีดบินมา และฉีกถุงของนางโลมและขว้างใส่พร้อมกับเศษซากเพื่อจะกลบกลิ่นพิษของมีดบิน จากนั้นทันจิโร่ก็รวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายใช้ดาบตัดคอของกิวทาโร่ เมื่อเห็นพี่ตกอยู่ในอันตรายดากิก็ได้ร้องเรียกพี่ชายของเธอ ซึ่งเหมือนกับตอนที่เนสโกะเคยเรียกทันจิโร่ ทันจิโร่จึงย้อนนึกคิดว่าภาพเหตุการณ์แบบนี้อาจมาถึงสักวัน หากเขาเดินผิดไปสักก้าวเขาอาจอยู่ในสภาพที่กลายเป็นเหมือนพวกนั้น ถึงเขาจะเป็นมนุษย์ที่ดวงดี แต่อาจมีอนาคตที่เขาและเนสโกะกลายเป็นอสูร และถ้าหากเขาตกต่ำจนกลายเป็นอสูร ใครสักคนในหน่วยพิฆาตก็ต้องมาตัดคอเขาอย่างแน่นอน และในขณะที่พยายามตัดคอของกิวทาโร่ให้ขาดอยู่นั้นทันจิโร่ก็ท่องกับตัวเองว่าเขาต้องทำให้ได้ต้องชนะให้ได้ เมื่อเห็นท่าไม่ดีดากิก็โจมตีใส่ทันจิโร่แต่ก็ได้เซนอิสึที่ออกมาจากกองเศษซากได้และทำลายการโจมตีของดากิ ดากิจึงหันไปโจมตีใส่เซนอิสึแทน เซนอิสึจึงใช้ปราณอัศนีกระบวนท่าที่1สายฟ้าฟาดความเร็วเทพทำลายการโจมตีของดากิและยังพุ่งไปตัดคอของเธอ แต่ด้วยความอ่อนของผ้าโอบิจึงทำให้คอของดากินั้นไม่ขาดง่ายๆ เซนอิสึจึงทุ่มสุดกำลังที่มีเพราะสายฟ้าฟาดความเร็วเทพนั้นใช้ได้แค่2ครั้งเท่านั้น หลังจากนั้นขาจะหมดสภาพ ซึ่งต้องใช้ไป1ครั้งเพื่อออกจากเศษซาก และถ้าพลาดตอนนี้ก็จะไม่มีโอกาสได้ฟันคออีก ทั้งที่ทันจิโร่อุตส่าห์สร้างโอกาสที่หาไม่ได้อีกแล้วขึ้นมา เพราะฉะนั้นต้องตัดให้ขาดให้ได้ แต่จนแล้วจนรอดทันจิโร่ก็ไม่สามารถตัดคอของกิวทาโร่ให้ขาดได้ ทั้งที่น่าจะโดนพิษทำให้อ่อนแอลงแล้วแท้ๆและแล้วกิวทาโร่ก็สามารถดึงมีดบินออกจากขาได้สำเร็จและปล่อยวงแหวนโลหิตออกมาทำให้ดาบของทันจิโร่นั้นถูกดีดกลับ จากนั้นกิวทาโร่ก็เริ่มโจมตีกลับแต่ทันจิโร่ก็กัดฟันสู้จนถึงที่สุด แต่ในขณะที่ทันจิโร่กำลังจะเสียท่านั้นอุซุยก็มาช่วยไว้ได้ทันและโจมตีกลับไป และอุซุยก็บอกว่าเขานั้นเรียงโน้ตเพลงเสร็จสมบูรณ์แล้วไปเอาชนะกันดีกว่า แล้วพุ่งตรงเข้าไปหากิวทาโร่ซึ่งอุซุยนั้นใช้การจับมนต์อสูรโลหิตของกิวทาโร่เป็นจังหวะเพลงแล้วปัดทิ้ง ไม่ว่ากิวทาโร่จะโจมตีมาเท่าไหร่อุซุยก็อ่านออกและปัดทิ้งไปได้ และทั้งสองก็ได้เข้าห้ามหันกันแบบไม่มีใครยอมใคร ส่วนทันจิโร่ก็ตามมาติดๆเพื่อสมทบ เพราะอุซุยนั้นใกล้ถึงขีดจำกัดแล้ว แต่ก่อนที่จะถึงตอนนั้นเขาต้องฟันคอให้ขาดให้ได้ และแล้วอุซุยก็เสียท่าให้กับกิวทาโร่จนถูกเล่นงานจนได้ทันจิโร่จึงรีบเข้าไปช่วยแต่ก็ถูกกิวทาโร่เล่นงานไปด้วยแต่ทันจิโร่ก็ไม่คิดที่จะยอมแพ้และต้องตัดคอให้ขาดให้ได้และทันจิโร่ก็ฟันไปที่คอของกิวทาโร่และใช้แรงเหวี่ยงทั้งตัวเพื่อตัดให้ขาดและลืมความเจ็บปวดในตอนนี้และกัดฟันสู้ให้ถึงที่สุดโดยความตั้งใจอย่างแรงกล้าของทันจิโร่ทำให้รอยแผลเป็นที่หน้าผากกลายเป็นปานซึ่งเป็นการเปิดปานในตำนานของนาราอาสูรในอดีตได้สำเร็จทำให้พลังของทันจิโร่ในตอนนี้เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณตัดภาพมาที่เซนอิสึที่กำลังพยายามตัดคอของดากิให้ขาดเช่นกันแต่พยายามเท่าไหร่คอของดากิก็ไม่ยอมขาดสักทีและกำลังจะถูกผ้าโอบิของดากิเล่นงานเอาแต่แล้วอยู่ๆอิโนสุเกะก็โผล่มาช่วยทำให้ดากินั้นตกใจที่อิโนสุเกะนั้นยังไม่ตายทั้งที่พี่ของเธอนั้นแทงที่หัวใจไปแล้วแท้ๆซึ่งอิโนสุเกะก็ใช้ความพิเศษในการยืดหยุ่นของร่างกายและย้ายตำแหน่งอวัยวะภายในและพิษก็ไม่สามารถทำอะไรร่างกายของอิโนสุเกะได้จากนั้นอิโนสุเกะก็ช่วยเซนิสึฟันไปที่คอของดากิและแล้วทั้ง3คนก็เค้นพลังเฮือกสุดท้ายและสามารถตัดคอของกิวทาโร่และดากิได้สำเร็จพร้อมๆกัน เมื่อตัดคอได้สำเร็จขณะที่ทันจิโร่กำลังจะถูกพิษเล่นงานอุซุยก็พยายามตะโกนบอกให้ทันจิโร่ลุกขึ้นก่อนมันยังไม่จบเพราะร่างกายของกิวทาโร่ได้ปล่อยวงแหวนโลหิตออกมาเป็นครั้งสุดท้ายทำให้บริเวณนั้นระเบิดจนราบเป็นหน้ากองอีกครั้งจากนั้นก็จบตอนนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเนื้อหาในตอนที่ 10 นี้นะผมซึ่งตอนหน้าตอนสุดท้ายจะเป็นยังไงอูซุยและทันจิโร่จะสามารถเอาชีวิตรอดจากการโจมตีครั้งนี้ได้หรือเปล่านะคงรอติดตามคลิปหน้ากันนะครับผมแล้วก็จะจากกันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็นี้คงลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ